ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้มาพบกันแล้วก็เราจะได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ ก็ดีใจที่ได้พบทุกคนในวันนี้ ก็อยากให้ในเวลานี้เราได้สงบจิตใจของเรา เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงพระองค์ และให้เราเชื่อมต่อกับพระองค์ ให้เราวางทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในณเวลานี้ที่เราพบเจอมา และจ้องมองที่พระองค์ ให้เรามองถึงความดีของพระเจ้าที่ มีในชีวิตของเราที่ผ่านมาที่เราผ่านมาได้เพราะพระองค์ ให้เรามานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ ข้ารักพระองค์ องค์พระเมตตาไม่สิ้นสุด ทุกวันเวลา ข้าอาศัยอยู่ในพระหัตถ์ ตั้งแต่วินาทีที่ข้าตื่น จึงข้าลงตัวลงนอนข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ ว่าทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ ว่าทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี อยู่ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ เมื่อข้าฟังคำ พระองค์ทรงนำข้าให้พ้นภัย คืนไร้แสงไฟ พระองค์ทรงเคียงกายของข้า พระองค์ทรงเป็นพระบิดา ทรงเป็นสหายของข้า ข้าได้อยู่ในพระเมตตาพระองค์ ว่าทั้งชีวิต ว่าทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ ว่าทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี อยู่ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ ความดีของพระองค์จะตาม จะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตาม จะทรงติดตามเราไป ข้ายกวางชี วิตให้เป็นตามพระทัยข้ามอบให้ทั้งทั้งสิ้น ความดีของพระองค์จะตาม จะทรงติดตามเราไป ทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ ทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีแสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมี อยู่ข้าจะร้อง ถึงความดีของพระองค์ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ความดีของพระองค์ ในความคิดของเรา ในความจำกัดของเราเพราะเราเป็นมนุษย์เนาะ เราไม่สามารถที่จะ จำกัดพระองค์ได้เลยจริงๆ เพราะพระองค์ทรงดี พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงมีพระคุณกับชีวิตของเรามากมาย ขอให้ในเวลานี้ หัวใจของเรา เชื่อมต่อกับพระองค์ เราอยากที่จะเป็นเหมือนพระองค์ ให้พระองค์ทรงสอนเราว่า จะให้เราเป็นเหมือนพระองค์อย่างไร ให้เรามีจิตใจที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจถวายเกียรติแด่พระองค์ ให้เราร้องเพลงนี้ไปพร้อมกันนะคะ เฝ้าจงวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จัก น้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์ ชีวิตที่เหลือ ชีวิตที่เหลือเพียงข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักจนล้น จากหัวใจจงทรงไว้ ในวันนี้ข้าขอยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่และสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ และสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์
ไฟจราจรนะครับ เป็นสิ่งที่คนใช้รถใช้ถนนนะครับ ต้องรู้กฎระเบียบว่าไฟแดงหมายถึงการหยุด ไฟเหลืองหมายถึงระมัดระวังพร้อมที่จะหยุดนะครับ และไฟเขียวหมายถึงการที่เรา พร้อมที่จะไปได้นะครับ เช่นในชีวิตของเรานะครับ ก็เปรียบเหมือนไฟจราจรเช่นเดียวกันนะครับ เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าเราทำเพราะอะไร ไม่ทำเพราะอะไร เพราะถ้าเลือกทำหรือไม่ทำโดยที่ไม่เข้าใจ ก็อาจส่งผลต่อชีวิตของตัวเราเองและคนอื่นได้นะครับ ในชีวิตของเรามีกฎระเบียบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนของเรา ในการทำงานของเรา หรือการที่เราก้าวออกไปข้างนอก จะใช้บริการการเดินทางต่างๆ หรือการซื้อของต่างๆ ก็มีกฎเหมือนกัน อันที่จริงแล้วในทุกที่มีกฎที่ถูกตั้งขึ้นทั้งนั้นนะครับ ก็เพื่อให้สังคมของเราอยู่อย่างเป็นระเบียบ บางครั้งมันก็สมเหตุสมผลบ้าง ไม่สมเหตุสมผลบ้าง แต่หากเราไม่เข้าใจที่มาของกฎ ก็อาจทำให้กฎเหล่านั้น นำไปใช้อย่างผิดๆ ซึ่งอาจเกิดผลเสียต่อชีวิต ทั้งทัศนคติต่อตัวเราเองและคนอื่นได้ ในมาระโกบทที่ 2 ข้อที่ 23 ถึงบทที่ 3 ข้อที่ 6 นะครับ เกิดเหตุการณ์ไฟเขียวไฟแดงขึ้น ระหว่างฟาริสีกับพระเยซูคริสต์2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือสาวกเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโต และเรื่องที่2ก็คือ พระเยซูรักษาคนมือลีบในวันสะบาโตนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับพระเยซู ได้บอกความจริงกับเราว่า แก่นแท้ของวันสะบาโตมีเพื่อเราจะได้หยุดพักจากการงาน และได้ทบทวนสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงผ่านชีวิตของเรา และช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบากทุกข์ร้อนใจอยู่ ในการมาคริสตจักรในวันนี้ เรารู้สึก เป็นภาระเพราะมีความรับผิดชอบต่างๆมากมายหรือเปล่า หรือการมาคริสตจักรของเราทำให้เราได้พักได้ทบทวนซาบซึ้งถึงพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำกับในชีวิตของเราที่ผ่านมา เพื่อเราจะมีกำลังในการเรียนในการทำงานในอาทิตย์ต่อๆไป และเราได้มีโอกาสเสริมสร้างช่วยเหลือหรือใส่ใจพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนหรือไม่ หากการมาในคริสตจักรของเราทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า และไม่ได้นึกถึงคนอื่นๆที่กำลังเดือดร้อน วันนี้เป็นวันดีนะครับพี่น้องที่เราจะมีโอกาสได้ทบทวนวันสะบาโตแท้ในชีวิตของเราใหม่ โดยให้เราเป็นเหมือนพระคริสต์ ที่เป็นไฟเขียว เพราะเข้าใจแก่นแท้ของกฎว่าวันสะบาโตคือวันที่เราได้พัก ใคร่ครวญนมัสการพระเจ้า และได้หยิบยื่นการช่วยเหลือแก่ผู้ที่เดือดร้อน แต่อย่าให้เราเป็นเหมือนฟาริสีที่เป็นไฟแดงทำตามกฎแต่ไม่เข้าใจ โดยเอาแต่ตัดสิน มีใจเย็นชา ขาดใจรัก และตั้งกฎเกณฑ์ให้กับตัวเอง จนมองไม่เห็นหัวใจหลักที่พระเจ้าทรงตั้งสิ่งดีเพื่อเรา ขอพี่น้องทุกท่าน ที่จะมีช่วงเวลาพักในพระเจ้าที่แท้จริงไปด้วยกันนะครับ และได้รับกำลังใหม่ในการใช้ชีวิตทุกวันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ